United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง iSport ได้รายงานว่าโจและอัฟรามเกลเซอร์สองพี่น้องที่ยังไม่อยากขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจากการครอบครองในตอนนี้ เพราะมองว่าการที่แมนยูจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจะเพิ่มขึ้นมาก และรูปแบบใหม่ของแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทำให้มีรายได้มากขึ้นกว่าเดิมทำให้ภาพรวมของสโมสรมีมูลค่าที่สูงมากขึ้นในหลายปีหลังจากนี้ ส่วนความคืบหน้าในการขายสโมสรนั้น แหล่งข่าวใกล้ชิดกับการเทคโอเวอร์ในครั้งนี้บอกว่ายังไม่มีการสื่อสารใดๆกลับมา และยังไม่มีการชี้แจงว่าขั้นตอนต่อไปจะต้องทำอย่างไร และยังไม่มีการแจ้งเพิ่มข้อเสนออีกด้วย อัลเบิร์ต โบติเนส เอเย่นของอังเดรโอนาน่ากล่าวกับอัลโชเมงาโตสื่อในอิตาลีว่าในช่วงเดือนเมษายนมีหลายทีมอยากได้ตัวโอนาน่าไปร่วมทีม ทั้งสเปอร์ได้สอบถามข้อมูลมา เชลซีก็สนใจจริงจัง แต่เอริกเทนฮากเป็นคนสำคัญในการย้ายทีม เพราะโอนาน่าอยากจะย้ายไปคว้าแชมป์กับแมนยูซะมากกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันปล่อยตัวนาธานบิชอปผู้รักษาประตูให้กับซันเดอร์แลนด์ในแบบถาวรเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญายาว สาม ปี เบลฟาสเทเลกราฟสื่อในไอร์แลนด์ได้รายงานว่าในช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมาเอริกเทนฮากพอใจกับผลงานของจอห์นนี่อีแวนส์เป็นอย่างมากทำให้เขาน่าจะได้เซ็นสัญญายาวหนึ่งปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่ออยู่ช่วยทีมในซีซั่นนี้ ด้านฟาบริซิโอโรมาโนได้บอกว่าแมนยูยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะเซ็นสัญญากับอีแวนส์ต่อไปหรือไม่ แต่มีความเป็นไปได้ในทุกๆทางเหมือนกัน อัลเฟโด เปดูล่านักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลดค่าตัวของเฟร็ดลงแล้ว จากเดิมที่ตั้งเอาไว้ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์เหลือเพียงแค่ สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์เพียงเท่านั้น ถ้าขายออกไปน่าจะมีกลางใหม่มาแน่ๆ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานอีกว่าโซฟิยาน อัมราบัชต้องการย้ายออกจากฟิออเรติน่ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก่อนหน้านี้เขาก็ได้ตกลงกับแมนยูไปแล้ว และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ